แนวทางและวิธีการฟื้นฟูสภาพข้อเข่าภายหลังได้รับการผ่าตัดซ่อมแซมเอ็นไขว้หน้าเข่าระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่ง หนึ่งวันถึงสองสัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เป้าหมาย
ในระยะที่หนึ่งคือช่วง หนึ่ง วันถึง สอง สัปดาห์แรกภายหลังการผ่าตัดนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องของการรักษาการปวดบวมภายหลังการผ่าตัดนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวของข้อเข่าให้มากขึ้นนะครับ โดยเน้นการเหยียดสุดของข้อเข่า
ดูแลและระวังเอ็นไขว้หน้าเข่าที่ทำการผ่าตัดมาไม่ให้เกิดอันตราย ควรระมัดระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากในช่วง หก สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เป็นช่วงที่เอ็นไขว้หน้าเข่าที่ได้รับการซ่อมแซมมานั้น ใช้เวลาในการสมานตัว และยึดติดกับเข่าของเราได้ดี ลดอาการปวดและบวมบริเวณเข่าหลังผ่าตัด เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อเข่า โดยเน้นให้สามารถเหยียดเข่าข้างที่ผ่าได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า รักษาสภาพความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและน่อง กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทรับความรู้สึกของข้อต่อ ระบบการทำงานที่ประสานสัมพันธ์กับของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ รักษาและคงสภาพสมรรถนะของระบบหัวใจและการไหลเวียนเลือด เรียนรู้การเดินด้วยไม้ค้ำยัน และการลงน้ำหนักที่ถูกต้อง ในขณะเดินทางราบ ขึ้นลงบันได ลุก นั่ง วิธีการ ช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกหลังผ่าตัด ใส่อุปกรณ์ประคองข้อเข่า โดยล็อกข้อเข่าในท่าเหยียดศูนย์องศาตลอดเวลา เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ ยกเว้นเวลาที่ต้องทำกายภาพบำบัด โดยในขณะนอนให้ใส่ตัวล็อกนี้ด้วย ประคบเย็นเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทุก สอง ชั่วโมง ใน หนึ่ง สัปดาห์แรก โดยใช้ ไครโอคัฟ หรือใช้เครื่องช่วยประคบเย็นอัตโนมัติ แบบปรับแรงดันได้ ทำวันละ ห้าถึงหก ครั้ง จัดท่าเพื่อช่วยลดการบวม ทำกายภาพบำบัดเพื่อลดการบวมและปวดหลังผ่าตัด กระดกข้อเท้าขึ้นลงสม่ำเสมอ เพื่อช่วยการไหลเวียนเลือด และลดความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน บริหารกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก งอ เหยียด กาง หุบ หมุนเข้า ออก ทำในขณะเหยียดเข่าตรง และใส่อุปกรณ์ประคองเข่าล็อกที่ศูนย์องศา ช่วยขยับเขยื้อนลูกสะบ้าของเข่าข้างที่ผ่า ในทิศขึ้น ลง และซ้าย ขวา ครั้งละ สิบ นาที ทำประมาณ หก ครั้งต่อวัน ช่วยขยับเคลื่อนไหวข้อเข่าให้เหยียดสุด และงอให้ได้ไม่เกิน เก้าสิบ องศา โดยนักกายภาพบำบัด หรือใช้เครื่องมือช่วยงอ เหยียดเข่าแบบอัตโนมัติ Continuous Passive Movement เพื่อช่วยการงอและเหยียดข้อเข่าวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง โดยถ้าผ่าตัดซ่อมแซมเอ็นไขว้หน้าอย่างเดียวให้กำหนดค่าเป็นเหยียดเข่าศูนย์องศา งอเข่า หกสิบ องศาในสัปดาห์แรก จากนั้นค่อยปรับเปลี่ยนเป็นเหยียดเข่าศูนย์องศา งอเข่า เก้าสิบ องศาในสัปดาห์ที่สอง สำหรับคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดซ่อมแซมหมอนรองกระดูกร่วมด้วย ให้ปรับการเหยียดเข่าเป็นศูนย์องศา งอเข่า เก้าสิบ องศาได้เมื่อสัปดาห์ที่สี่ไปแล้ว เดินโดยใช้ไม้ค้ำยัน โดยให้ลงน้ำหนักเพียงบางส่วน และยังคงใส่อุปกรณ์ประคองข้อเข่าและล็อกที่ศูนย์องศา ช่วง สี่ วันถึง สอง สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เน้นการจัดท่า Heel Prop and Prone Hang และการออกกำลังกายแบบไม่มีแรงต้าน เพื่อให้เหยียดข้อเข่าได้สุด เท่า หรือใกล้เคียงกับข้างปกติ แต่ไม่ให้เกินศูนย์องศา ทำการเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และน่องในระดับที่ทนได้ อาจใช้ผ้าขนหนู สายรัดกระเป๋า หรือเข็มขัด คล้องใต้ฝ่าเท้าบริเวณครึ่งหน้าเท้า แล้วดึงเข้าหาตัวเพื่อช่วยการเหยียด ขยับเขยื้อนลูกสะบ้าของเข่าข้างที่ผ่าในทิศทางขึ้น ลง ซ้าย ขวา ครั้งละ สิบ นาที ทำประมาณ หก ครั้งต่อวัน ออกกำลังกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เหยียด งอ ข้อสะโพก หุบ ข้อสะโพก และกางข้อสะโพกแบบไม่มีแรงต้าน บริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแบบไม่มีแรงต้าน โดยสไลด์ส้นเท้าเข้าออกในขณะนั่งหรือนอนราบบนเตียง หรือพื้นราบ เพื่อช่วยการงอข้อเข่า ไม่เกิน เก้าสิบ องศา เริ่มการฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า อาจใช้การกระตุ้นไฟฟ้าทางกายภาพบำบัดช่วยในกรณีกล้ามเนื้อต้นขาฝ่อลีบและอ่อนแรงมาก ออกกำลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าแบบเกร็งค้างอยู่กับที่ ในขณะที่ใส่ตัวประคองล็อกข้อเข่า กระดกข้อเท้าขึ้นลงเท่าที่สามารถทำได้ ทั้งเมื่ออยู่ในท่านั่ง ท่านอน สามารถออกกำลังกาย หรือทำกายภาพบำบัดในน้ำได้ภายหลังจากตัดไหม และแผลผ่าตัดแห้งสนิทแล้ว ยังไม่ว่ายน้ำในท่าต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ากบและหลีกเลี่ยงการตีขาที่แรงและเร็ว สำหรับผู้ที่ได้รับการผ่าตัด โดยใช้เอ็นกล้ามเนื้องอข้อเข่ามาแทนเอ็นไขว้หน้า ยังไม่ควรออกกำลังกล้ามเนื้องอข้อเข่า จนกว่าจะผ่าน สอง อาทิตย์ไปแล้ว และไม่ออกกำลังในการงอเข่าที่มีแรงต้าน จนกว่าจะผ่าน สี่ สัปดาห์ไปแล้ว สำหรับคนไข้เด็กการเจริญเติบโตยังไม่เต็มที่ หรือคนไข้ที่มีการเย็บซ่อมหมอนรองกระดูกเข่าร่วมด้วย จะต้องยืดระยะเวลาจากระยะช่วงที่หนึ่ง เพิ่มออกไปอีก สอง สัปดาห์ เพื่อให้การสมานตัวของแผลที่เย็บซ่อมมาฟื้นตัวดีก่อน